ก่อนขึ้นเครื่องบินไปทำ MOU แรงงาน 8 ล้านคนที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานเปิดโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาบุคลากรงานบริการเพื่อยกระดับรองรับการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ พร้อมลงนาม MOU จัดหางานและพัฒนาทักษะการให้บริการด้านขนส่งสาธารณะระหว่างกระทรวงแรงงาน บริษัทไทยสมัยบัสจำกัด บริษัทอีสมาร์ททรานสปอร์ตจำกัด และมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ
ในการร่วมมือในวันนี้ ผมเองมีความตั้งใจแล้วก็รอในวันนี้เหมือนกัน อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง อยากเห็นภาคเอกชนนะครับ แล้วก็อยากเห็นภาครัฐบาลทำงานเชิงรุกทำงานในมองในเรื่องของประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักก่อน
อบรมให้ความรู้ในตำแหน่งพนักงานขับรถโดยสารไฟฟ้าเตรียมยกระดับให้เป็นกัปตัน และพนักงานต้อนรับจะยกระดับให้เป็นบัสโฮสเตสต่อไปครับ ภารกิจสุดท้ายก่อนลาจากตำแหน่งผู้ว่ากทมเพื่อเตรียมความพร้อมเลือกตั้งในวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเปิดอาคารยูนิลิเวอร์ศูนย์การเรียนรู้แห่งใหม่สำหรับเด็กที่ทันสมัยภายใต้แนวคิดสนุกเล่นสนุกคิดจิตสร้างสรรค์ Learning for Young Creative Mind เพื่อเป็นของขวัญพิเศษให้กับเด็กๆได้ระบายฝันปั้นเมืองนะครับ
จริงๆเนี่ยพิพิธภัณฑ์เด็กเนี่ยตรงนี้มันมีมานานแล้วนะเมื่อก่อนไอ้ยูนิลิเวอร์เนี่ยเขาเป็นคนสร้างอาคารพวกนี้ไว้ให้ แล้วก็มันเก่าไปมันนานไปแล้วไงก็เลยเอามาปรับปรุงใหม่กทมเห็นว่าพวกเด็กๆที่จะโตขึ้นมาเนี่ยถ้าเขาได้เรียนรู้วัฒนธรรม มีการศึกษาที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีเขาคืออนาคตของชาติเลยในอนาคตเนี่ย
นายสมบูรณ์หอมนานผอ.สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวบอกว่าอาคารยูนิลิเวอร์เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่มาแล้วรับรองได้ว่าติดใจครับ
บางคนมาแล้วนี่ไม่อยากกลับ
หลงเหรอฮะ
หลงฮะแล้วอยากอยู่อีกแล้วต้องการมาอีกมาแล้วมาอีกครับ
พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่ 1 จตุจักรอาคาร 3 ชั้นเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์หยุดวันจันทร์นะครับเวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาไม่เสียค่าใช้จ่ายครับช่วงถามแรงตอบแรงที่ซอยช่างอากาศอุทิศ 15/1 เขตดอนเมืองชาวบ้านโวยโครงการบ้านจัดสรรติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าต่ำเกินไปฝนตกหนักน้ำท่วมวันจะเกิดอันตรายครับ
ติดต่อการไฟฟ้าไปการไฟฟ้าบอกว่าเป็นความรับผิดชอบของ AP ติดต่อ AP ไป AP บอกว่าเป็นความรับผิดชอบของการไฟฟ้า เลยไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นความรับผิดชอบของใครดีอะค่ะ เราก็ไม่ได้โทษแต่เราแค่
อือฮึ
ต้องการว่าให้ท่านช่วยย้ายกล่องเราให้เราปลอดภัยปลอดภัยหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าฝนตกหนักเป็นเวลาติดต่อกันหลายวัน
อ่าฮะ
โอกาสน้ำที่จะสูงเท่านี้มันมีค่ะ
อ่าฮะ
แล้วตรงนี้มันเป็นไฟฟ้าแรงสูงอะค่ะ มันอันตรายอะค่ะ
ครับ
แม่ถึงอย่างไรก็ต้องพึ่งทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับช่วยกันบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน